ผู้คนในเขตเทศบาลนครอุดรธานีก็ไปต่อแถวรับอาหารกัน เจ้าของร้านเหี่ยวอุ้ยข้าวต้มปลากระพงอาหารตามสั่งริมถนนวัฒนานุวงศ์ค่ะ แจกให้ผู้เดือดร้อนจากโควิด-19 300 ชุดด้วยกัน คนที่มารับส่วนใหญ่ตกงานบ้างก็มีลำบากในการทำมาหากินก็มา ซึ่งในการแจกอาหารจะมีเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่าง เมธาธรรมสถานอุดรธานี มาช่วยจัดระเบียบชาวบ้านที่มารับแจกอาหาร เพราะว่าต้องต่อแถวต้องเว้นระยะห่าง ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลกันก่อน นายพรพจน์มาบุญเจ้าของร้านข้าวต้มปลากระพง บอกว่าทำอาหารแจกชาวอุดรธานีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 คนอุดรไม่ทิ้งกัน เมื่อวานที่ทำกับข้าวเนี่ยนะคะ เขาทำไก่ผัดพริกแกง มีผัดกะเพรา ผัดถั่วงอก
อืม
พะโล้ ไข่พะโล้นี่ยอดนิยมสำหรับคนไม่กินเผ็ดต้องไข่พะโล้ แล้วก็มีข้าวสวยเนี่ยใส่ถุงเอาไว้ให้นะคะ ซึ่งเหล่านี้มีคนสนับสนุนวัตถุดิบเอามาให้ที่ร้านทั้งนั้นเลย ที่ร้านเขาก็เลยเอามาประกอบอาหารนะคะ หากใครต้องการให้ทางร้านทำอาหารเพื่อจะนำไปแจกจ่าย คุณเอาวัตถุดิบไปให้เขาเลย
ครับ
ไม่คิดค่าแรงและอุปกรณ์ในการทำใดๆทั้งสิ้นค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะทีนี้ไปถามนางสาวสายสุนีคำหนักก็ทำงานเป็น พนักงานเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเขาได้ค่าจ้างวันละ 300-400 บาทนะครับแต่ว่าพอโควิดระบาดรอบ3เนี่ยร้านปิดตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนครับทำให้ขณะนี้ตกงาน ไม่มีรายได้แต่ว่าภาระค่าใช้จ่ายทั้งค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟ ค่างวดรถก็ยังต้องส่งอยู่ เมื่อรู้ว่ามีผู้ใจบุญครับแจกข้าวฟรีก็เลยเดินทางมารับแจกอาหารชุดนี้ ซึ่งบอกว่าต้องขอขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกันในช่วงโควิด -19 ด้วยเนี่ยแหมภาพแบบนี้เราถ้าเกิดเจอที่ไหนครับอยากจะหยิบยกมาให้ดูเหลือเกินเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันคนไทยไม่ทิ้งกัน